สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะมาอัปเดตต้นมะม่วงที่แต่งแบบฝาชีหงายนะคะ ประมาณ2 อาทิตย์นะเพื่อนๆนะ เห็นไหมคะว่าพี่กันตรีบอกแล้วว่ายิ่งตัดยิ่งแตกเห็นไหมคะ นะเห็นไหมคะ ยอดมะม่วงนะ ยอดมะม่วงที่ใหม่เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเป็นลูกนะคะ เพื่อนๆนะเดี๋ยวเขาแก่จัดก็จะมีดอกออกมานะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะคะ ประมาณ2 อาทิตย์นะคะ แตกยอดเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆนะเป็นมะม่วงที่แต่งแบบฝาชีหงายที่พี่กันตรีพาชมนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ แตกยอดอ่อนหมดแล้วนะคะ ยอดอ่อนตรงนี้ก็คือลูกนะคะ เดี๋ยวจะเป็นลูกให้เรานะคะ ยอดอ่อนทั้งนั้นเลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะ ยอดอ่อนมะม่วง ยอดอ่อนมะม่วงนี้ เดี๋ยวก็จะเป็นลูกให้เรานะคะ เพื่อนๆได้ยอดที่สวยนะคะ ยอดแก่จะไม่เป็นลูกนะคะ ยิ่งยอดเยอะเท่าไหร่นะคะ ยิ่งมีโอกาสจะได้ลูกใหม่เยอะเท่านั้น ถ้ายอดเก่าๆนะยอดเก่าๆก็ไม่เป็นลูกนะคะ เราต้องตัดทิ้ง เพราะว่ามันเป็นลูกแล้วนะคะ เราเก็บลูกเมื่อปีที่แล้วแล้วเราก็ต้องตัดนะคะอันนี้ยอดสวยนะคะ ยอดสวยเดี๋ยวลูกออกมาก็จะสวยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ายิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ นี่ฝาชีหงายนะคะพาเพื่อนๆมาชมแบบฝาชีหงายนะ แตกหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆแตกหมดแล้วแตกยอดอ่อนหมดแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวมะม่วงตายนะคะ พิสูจน์แล้วว่าไม่ตายนะเพื่อนๆไม่ตายนะคะ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกค่ะเพื่อนๆชมนะ รับรองไม่ตาย ทุกต้นเลยนะคะ เพื่อนๆแตกหมดแล้วนะ แตกหมดแล้วนะคะ รับรองไม่ตายนะคะ แต่งแบบฝาชีหงายนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะต้นนี้ถ้าใครจำได้นะ ถ้าใคร ดูคลิปของพี่กันตรีว่าวิธีแต่งมะม่วงแบบฝาชีหงายนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตว่า มันเป็นยังไงตัดแล้วมันตายไหมหรือว่า แตกยอดไหมนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ยอดสวยด้วยนะคะ ตอนนี้อากาศครึ้มนะคะ เพื่อนๆ ตอนเย็นๆนะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ อากาศก็ครึ้ม ยาวไปโน่นเลยนะคะ แต่งแบบฝาชีหงาย ล่องอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ เพราะเดี๋ยวจะมียอดอ่อนอีกน่าจะประมาณสัก4ชุด4รุ่นนะคะ ประมาณ4รุ่นเนาะจะแตกออกมา เดี๋ยวก็จะเต็มเหมือนเท่าเดิมนะคะเพื่อนๆ อันนี้ประมาณ2อาทิตย์ 2อาทิตย์นะคะ ก็แตกเป็นแบบนี้แล้วนะ เห็นไหมคะ นี่ก็เริ่มละ เริ่มเป็นดอก แตกหมดทุกต้นเลยไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวมะม่วงตาย ทุกต้นเลยนะคะ ต้นนี้สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆยอดอ่อนสวยสวยมากเลย ภาษาทางนี้ก็เรียกว่าการทำสาวนะคะ แต่งแบบเนี้ย ทำสาวให้มะม่วง นะคะ เห็นไหมคะ เริ่มเป็นดอกแล้วนะ เริ่มเป็นดอกแล้ว มาดูซิดูลูกเขา ลูกเขาก็จะใสนะคะ แตกหมดทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆ